วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง comment and request นะคะ comment and request comment ก็คือ ประโยคคำสั่ง ส่วน request คือประโยคขอร้องนะคะ ซึ่งมีลักษณะดังนี้ก็คือ หนึ่ง ประโยคจะขึ้นต้นด้วยคำกริยาคำกริยาถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า verb ซึ่งเป็นกริยาแท้โดยไม่ต้องมีประธาน ความจริงแล้วประธานคือ you แต่เราจะไม่พูดถึงนะคะ ในประโยคเราจะไม่บอกว่า you stand up เราจะบอกว่า stand up เลยนะคะ ซึ่งประธานเป็นคนที่ออกคำสั่งหรือขอร้องกำลังพูดอยู่นะคะสองประโยคคำสั่งต่างกับประโยคขอร้องคือ ถ้าขอร้องเพื่อให้สุภาพเราจะมีคำว่า please please P L E A S E นะคะ ขึ้นต้นหรือลงท้ายประโยคนะคะ ถ้าครูต้องการทำประโยคคำสั่งให้กลายเป็นประโยคขอร้อง เพื่อให้ประโยคสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูก็จะเติมคำว่า please ไว้หน้าประโยคก็ได้ หรือเติมไว้หลังประโยคก็ได้ อย่างเช่นนะคะ please stand up หรือ stand up please ก็จะแปลว่ากรุณายืนขึ้นทั้งสองประโยคนะคะอันนี้ใช้ได้ทั้งสองแบบเลย คือเอาไว้ขึ้นต้นหรือลงท้ายก็ได้ ทีนี้ครูพูดเป็นประโยคภาษาไทย แล้วให้นักเรียนแปลเป็นภาษาอังกฤษ โดยเวลาแปลครูบอกว่าให้บอกชื่อด้วยนะคะ จะติ๊กคะแนน พร้อมยัง นักเรียนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อ่า
พร้อมครับ
ครูต้องการประโยค request ที่ว่า กรุณานั่งลงต้องพูดว่าอย่างไร ใครจะตอบบอก
เดวิดพีทดาว
ผมขอผมขอ
อ่ะ บอกชื่อมาค่ะ
เอาอะพูด
เดวิด
พีทดาวครับ
อ่า please sit down ถ้าถ้าเราไม่พูดว่า please sit down พูดอะไรได้อีกลูก
ดาวพี สิดาว
Sit down please.
ใครเป็นคนตอบ
โอ้
หนูอีกแล้วเนยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าวาลินีตอบแล้วนะ ต่อไปประโยคต่อไปนะคะ กรุณามานี่ ต้องพูดว่าอย่างไร
ผมขอผมขอ
ผมขอบอกชื่อสิคะ
ราชานนท์ครับ
อ่าราชานนท์พูดว่า
Come here หรือ Come here please.
Come here อะไรก่อนลูก Come here please หรือ please come here อ่าราชานนท์นะคะ ต่อไป ประโยคคำสั่ง เมื่อต้องการสั่งห้าม คือทำให้เป็นประโยคคำสั่งห้ามทำได้โดยการเติม do not do not d o do n o t not หรือเขียนในรูปย่อก็คือ don't d o n Apostrophe T นะคะ รูปย่อของ do do not นะคะ แบบนี้นะคะ ไว้หน้าคำกริยาขึ้นต้นประโยคของประโยคคำสั่งนะคะ exercise twelve exercise ก็คือเป็นแบบฝึกหัด
กินเลย
นะคะ เป็นแบบฝึกหัดคำสั่งคือเขียนประโยคคำสั่ง และประโยคขอร้องจากประโยคคำสั่งต่อไปนี้ และแปล กรุณาวาดรูปกระต่ายครูพูดว่าไง
Draw the rabbit please.
โอเค Draw the rabbit please เก่งมากนะคะ Sit on the chair sit แปลว่านั่ง on the chair บนเก้าอี้นะคะ ประโยค คอมเมนต์คือ sit on the chair แล้วก็เปลี่ยนเป็น ห้ามนั่งบนเก้าอี้ ต้องพูดว่าไงคะ
Don't sit on the chair.
โอเค Don't sit on the chair เอาแอปเปิลให้ฉัน
The apple.
The app หรือ the app
The apple.
อ่า give me the apple เพราะอะไรถึงเป็น
โอ้
the
เพราะว่าแอปเปิลขึ้นต้นด้วย A เป็นสระครับ
ใช่ อยากได้ประโยค ลองดูในสมุดนะ อยากได้ประโยคว่า ห้ามเปิดหนังสือ ห้ามเปิดหนังสือ ครูต้องพูดว่ายังไง
Don't o- don't don't open your book.
โอเค Don't open your book นะคะ ไหนลองบอกทำความเคารพสิ ฮะ
Goodbye teacher ใช่ไหมที่ครูบอกอะ
อ่า
Goodbye teacher.